ครับผมเรียบร้อยครับบัดนี้จะมาประกอบ ตัดชุดหน้าต่างครับ ชุดหน้าต่าง ชุดอลูมิเนียมหน้าต่างบานสลับพร้อมมุ้งครับ ชุดนี้คิดอยู่ สี่พันเจ็ดร้อย พร้อมติดตั้งครับผม ถูกกว่านี้ก็โฮมโปรแล้วกันครับ มาตรฐานว่ามาตรฐานไม่รู้ครับ เปิดดูเลื่อนไหม ชุดหน้าต่างบานเลื่อนสี่ครับ ปลายสองเลื่อนสองครับ จิบจิบครับชุดนี้ มินิมินิ
ที่ค่ะ มีผาแดงก็ต้องมีนางไอเนาะ
ทุกมือต้องมีเครื่องมือซอยครับ
จากมือแห่บั้งไฟ สมัยยืนมอเป็นคู่จิ้น จนแบบฝันไปหอดงานแต่งเสียดายแหงบุญ บ่ อายได้เรียนต่อ แต่ยังบ่พอ พอ
อืม
น้องเลยต้องทำสัญญา
มันต้องมีเครื่องมือซอยครับจอกุญแจครับเพราะสัน
ให้พี่บ่าวหัวใจ วันที่อายได้ดี
ครับเดี๋ยวเบิ่งครับ
น้องบาดใบสีน้องเลยแต่ตีบังก็พาไปห่วมไปหอดไปถึง
เดี๋ยวเปิดแกะให้เบิ่ง
ชาตินี้ได้ เห็นใจ
เฮ้ย
เมื่อบุญบังไฟ
ก่อน
บ่ลืมดอกอายได้ฟังน้องหา เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น
เอา
เขาย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลงคือน้องหัน
เรียบร้อยครับเนี่ย
แต่ก็เฮ็ด
นี่เป็นลูกกุญแจครับ
คือเอาบ่ได้
นี่ครับ
ผาแดงนางไอ
เนี่ยจอดแล้วจะเป็นยังครับ
ถ้าอายได้สา แม่ คิดฮอดผาแดงนางไอ ใจสุดหาฟัง
โอเคครับ
ทุกศาสตร์ก็ยังยืนยันอยากเกิดร่วมกันอยากเกิด
ครับผมสวัสดีครับผมมือนี้บักเล่สัพเพเหระมาแล้วครับวันนี้ ไปหลังจากที่ปั่นงานกัน อยู่สามสี่มือ พร้อมแล้วครับ ขวางขึ้นรถเรียบร้อยครับผม นี่ครับขึ้นรถเรียบร้อยพร้อมที่จะไปติดตั้งแล้วเราวันนี้ ตั้งหน้างานครับวันนี้ นี่ครับ พร้อมขึ้นรถเรียบร้อยครับพร้อมติดตั้งครับ นัดลูกค้าติดตั้งวันนี้ครับผม นี่ครับนอกรถก็อย่างหนึ่งครับในรถก็อัญญะ แบบหนึ่งครับ ครับผมเดี๋ยวไปหอดหนังงาน ติดตั้ง ไปครับบัดนี้ลุยเบิ่งกันต่อครับ ถอยไปอีกก็ได้ มันอยู่ใกล้ไปไหม
เดี๋ยวนะ
ครับผมติดตั้งแล้วครับอันนี้ ติดตั้ง
น่าดูผมวางไว้ตรงข้างมัน
ติดตั้งครับติดตั้งเรียบร้อยนี่ ติดตั้งครับ ร้านร้าน บานเปิดบานกระทุ่งแล้วครับ ไอ้เพชรเปิดออกทาง นี่ครับเนี่ย ประมาณนี้ เปิด นะครับรับลม มา โอเคครับ โอเคครับเรียบร้อยครับอ่ะ เปิดเอ้ยมือเอาบล็อกทีละฝั่งเปิดทีละฝั่งเนี่ย อ่ะ ล็อกไว้อ่า เออ ล็อกตรงกลางทีนี้ อ่าแล้วกดล็อกซ้ายขวาตรงกลางไม่ไปโอเค เดี๋ยวจัดจัดนี่ใหม่จัด นี่ นี่จัดจัดล็อกนี่ใหม่ เอาข้างบนตีออกเฉยๆ โอเคครับผมส่งงานครับล็อกสามชั้น บุย ครับผมหลังจากติดตั้งแล้ววันนี้ก็ ใส่ตัวล็อกครับ ล็อกมือจับครับ นี่ครับ ต้อง แบบนี้ครับนี่เปิดครับ ล็อก ครับ กำลังเล็งครับช่างของเรากำลังเล็ง จะได้ดูชัดๆครับ นี่ครับพวกนี้ใส่ไปเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับบานกระทุ้งที่ว่า ปึ๊บ ปิด นี่ครับปิดมันนี่ก็เปิด โอเคครับ เปิดปิดครับนี่ครับชุดบานเลื่อนครับชุดบานเลื่อน อืม ล็อกได้ไหม นี่ครับ ล็อกได้ไหม ซ้ายขวา เปิดปิดล็อกดูไม่ไม่ไม่ ล็อกกลางก่อน เออเดินดูโอเคล็อกซ้ายขวา อืม โยกดู อืมเอา ไม่ร่วงนะ ปลดล็อกตรงกลางก็ไม่ร่วง โอเคครับผม บานเลื่อนสี่ครับ ล็อกเรียบร้อย อ่า ไม่ออกครับ ส่งงานครับผม